ชุดที่สาม เป็นการบริหารกล้ามเนื้อเพื่อลดอาการปวดเข่า ท่าแรก ท่าฝึกกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า นั่งสบายๆบนเก้าอี้ ลำตัวตั้งตรง มือทั้งสองข้าง จับด้านข้างของเก้าอี้ เท้าทั้งสองข้างวางบนพื้น ยกเท้าขวาขึ้น เหยียดขาให้ตรง โดยต้นขาแนบติดเก้าอี้ แล้วก็ค่อยวางเท้าลง ทำเช่นนี้สิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วกลับมาทำสลับข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าต่อไป เป็นท่าฝึกกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าและก้น ยืนหลังชิดกำแพง เท้าทั้งสองข้างชี้ตรงไปข้างหน้า แยกเท้าเล็กน้อย แล้วก็ค่อยงอเข่าทั้งสองข้างลงช้าๆ โดยพยายามอย่าให้หัวเข่าเลยปลายนิ้วเท้า หลังยังชิดติดอยู่กับที่กำแพง แล้วก็ค่อยยืนขึ้นช้าๆ ทำเช่นนี้สิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าต่อไป เป็นท่าฝึกกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า นั่งบนเก้าอี้ให้หลังพิงพนัก ยกเท้าขวาขึ้นวางบนเก้าอี้ กระดกข้อเท้าเข้าหาหน้าแข้ง เกร็งกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า หยุดค้างไว้ สิบวินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วทำสลับข้าง ยกเท้าซ้ายขึ้นวางบนเก้าอี้ กระดกข้อเท้าเข้าหาหน้าแข้ง เกร็งกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า หยุดค้างไว้ สิบวินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าต่อไปเป็นท่าฝึกกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง ยืนหลังเก้าอี้ แยกเท้าเล็กน้อย มือจับพนักเก้าอี้ไว้ ยกขาข้างขวาขึ้นช้าๆ งอเข่าจนตั้งฉาก แล้วค่อยๆวางลงช้าๆ ทำเช่นนี้ สิบ ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วทำสลับข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าต่อไปเป็นท่าฝึกกล้ามเนื้อน่อง ยืนหลังเก้าอี้ แยกเท้าเล็กน้อย มือจับพนักเก้าอี้ไว้ เขย่งปลายเท้าขึ้น แล้วหย่อนส้นเท้าลง ติดพื้นช้าๆ ทำเช่นนี้ สิบ ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าต่อไปเป็นท่าฝึกกล้ามเนื้อต้นขาด้านใน นอนตะแคงมาทางด้านซ้าย ลำตัวเหยียดตรงแนบกับพื้น ยกขาขวาให้ชันกับพื้นและวางลงบริเวณด้านหลังขาซ้าย เสร็จแล้วให้ยกขาซ้ายให้พ้นพื้น โดยขาขวายังหยุดอยู่นิ่ง แล้วจึงค่อยๆวางขาซ้ายลงอย่างช้าๆ ทำเช่นนี้ สิบ ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วทำสลับข้าง ให้นอนตะแคงลำตัวมาทางด้านขวา ลำตัวเหยียดตรงแนบกับพื้น ยกขาซ้ายขึ้น ชันกับพื้น แล้ววางลงบริเวณด้านหลังขาขวา เสร็จแล้วให้ยกขาขวาให้พ้นพื้น โดยขาซ้ายยังหยุดอยู่นิ่ง แล้วก็ค่อยวางขาขวาลงอย่างช้าๆ ทำเช่นนี้ สิบ ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าสุดท้าย ท่าฝึกกล้ามเนื้อต้นขาด้านนอก นอนตะแคงตัวมาทางด้านซ้าย ลำตัวเหยียดตรงแนบกับพื้น ขาทั้งสองข้างชิดติดกัน ยกขาข้างขวาให้สูงขึ้น โดยขาข้างซ้ายยังแนบชิดติดกับพื้น แล้วก็ค่อยวางขาขวาลงอย่างช้าๆ ทำเช่นนี้ สิบ ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วสลับมาทำข้างซ้าย โดยนอนตะแคงตัวมาทางด้านขวา ลำตัวเหยียดตรงแนบกับพื้น ขาทั้งสองข้างชิดติดกัน ยกขาข้างซ้ายให้สูงขึ้น โดยขาข้างขวายังแนบชิดติดกับพื้น แล้วก็ค่อยวางขาซ้ายลงอย่างช้าๆ ทำเช่นนี้ สิบ ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ <laughs>